ช็อตเด็ดจากเมื่อวานนี้เนลสันแมนเดลาใช้เวลาตลอดชีวิตยอมติดคุกเพื่อต่อสู้เพื่อประกาศจุดยืนให้โลกปราศจากการเหยียดสีผิวเขาล้มเหลวหลายครั้งหลายปีเขาต้องเข้าคุกแต่สุดท้ายฟ้ามีตาคุ้มครองคนดี สวัสดีครับ นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับตอนนี้ทั้งโลกก็ยังคงพูดถึงทางด้านของเนลสันแมนเดลานะครับตำนานแล้วก็อดีตประธานาธิบดีของแอฟริกาใต้ เป็นบุคคลที่ต่อต้านการเหยียดสีผิวและก็สามารถทำสำเร็จนะครับแต่ว่ากว่าจะถึงจุดนั้นแมนเดลาต้องอยู่ในคุก 27 ปีออกจากคุกมา 4 ปีได้เป็นประธานาธิบดีผิวสีคนแรกของประเทศเป็นบุคคลที่เต็มไปด้วยคำคมคำสำคัญก็คือความสำเร็จของคนไม่ได้วัดจากความสำเร็จอย่างเดียวแต่วัดว่าชีวิตนี้ล้มกี่ครั้งและลุกขึ้นมากี่ครั้งนั่นก็คือความพยายามและวันนี้มีช็อตเด็ดของความพยายามที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดในโลกกับเหตุ พิซซ่าครับ ในปี 1997 บาสเกตบอล NBA รอบชิงชนะเลิศ ชิคาโกบูลส์เจอกับยูทาห์แจ๊สคืนก่อนเกมสุดสำคัญ Michael Jordan ซูเปอร์สตาร์ของชิคาโกบูลส์หิวข้าวครับก็เลยสั่งพิซซ่าขึ้นมาซัดในห้องสักนิดเมื่อพิซซ่ามาส่งผู้ช่วยส่วนตัวซึ่งอยู่กับจอร์แดนก็บอกว่าเฮ้ย มันดูไม่ค่อยดีนะกลิ่นเนี่ยแปลกๆเกมนี้เรามาเป็นทีมเยือนเนี่ยไม่รู้ว่าร้านเนี่ยมันเป็นคู่แข่งของเราหรือเปล่า มันวางยาเราเปล่าก็ไม่รู้ ไมเคิลผมไม่กล้ากินอ่ะ หันมาอีกทีไมเคิลไม่แคร์ซัดหมดถาดครับ ตอนตี 2ครับไมเคิลเดี้ยง อ้วกเหงื่อแตกไม่มีแรงแม้แต่จะลุกขึ้นมานั่งงานเข้าสิครับเพราะว่าในอีก17ชั่วโมงคือเกมรอบชิงสุดสำคัญและเจ้าหน้าที่หมอทุกคนของทีมลงความเห็นว่าไมเคิลคุณเล่นไม่ได้หรอกไมเคิลบอกว่าอุปสรรคนี่มันไม่สามารถหยุดยอดมนุษย์ได้ฮะตอน5โมงเย็นไมเคิลฝืนนะครับเดินขึ้นรถบัสเพื่อมุ่งหน้าสู่สนามของยูทาห์1ทุ่มคือเวลาแข่งดูสภาพพี่แกสิฮะคือถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยกอดชักโครกอ้วกอย่างเดียวข่าววงในบอกว่าก่อนแข่งไม่กี่นาทีไมเคิลอยู่ในห้องมืดหลับเอาแรงแล้วก็ยังอ้วกอยู่เลยชิคาโกบูลส์และไมเคิลอยู่สีแดงครับไมเคิลซึ่งตลอดทั้งวันไม่ได้กินอะไรเลยเหินส่องซวบ ดูหน้านี่เหนื่อยแทนนะฮะ ช็อตเด็ดนี้สวนขึ้นมาเพื่อนส่องไม่ลงไมเคิลจัดไป แล้วก็บางช็อตนี่นะฮะไม่มีแรงแล้วครับแม้แต่จะวิ่งกลับไปช่วยเกมรับขาตายฮะและคุณผู้ชมครับช็อตเด็ดสำคัญวินาทีสุดท้ายของเกมเกมยังเสมอกันอยู่ดูสภาพไมเคิลสิฮะและช็อตเด็ดต่อไปจะเกิดอะไรไมเคิลจะยิงลงไหมทีมจะชนะหรือไม่พรุ่งนี้ 16:45 น.ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์จัดไป